คนเราเนี่ยนะ หายใจเข้าก็ออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย แต่เวลาหายใจออกเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ แต่ทราบไหม คุณทราบไหมว่าในวันวันหนึ่งเนี่ยเราจะหายใจประมาณเท่าไหร่ สรุปแล้ว วันหนึ่งเราจะหายใจประมาณ 23,000 ครั้ง ขณะนี้ใครที่อายุ 70 ปี 70 ปีอะคำนวณไปสิ จะหายใจประมาณเท่าไหร่ละ 600 ล้านครั้ง หายใจมานานแล้ว มันจะหายใจไปอีก กี่ถึงพันล้านครั้งไหม ถ้าพันล้านครั้งจะอายุเท่าไหร่ หัวใจเราทำงานตลอด ไม่มีวันหยุด ร่างกายมันยังมีวันพักผ่อนแต่หัวใจไม่ได้พักเลย ฉะนั้นเราก็ต้องบริหารหัวใจเราให้ดี อย่าให้มันตื่นเต้นง่าย จนกระทั่งหัวใจจะวายอย่างนั้น